สวัสดีค่ะ มาสนอกับพี่แพนค่ะเนาะค่ะเนาะ
เมื่อกระเจียง
น้องแพนก็ได้
อ๋อน้องแพนค่ะมาเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
เดี๋ยวเอาถ่ายคลิป
มากับลุงทินกับบูมน้อยเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็อยู่ในสถานีสภ.ซันเวฮะเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวพี่กันไปด้วย
ช่องป้าถอนช่องอะไรแพนยังไม่รู้เลย
ป้าถอนบ้านกกอกค่ะ
เพราะว่ามัน
ไปแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งพี่แพนเดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนแป๊บ
เอาถ่ายตรงไหนแล้วตรงนี้จะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง พี่แพนอ่ะ
ไปยืนตรงนู้นไม่ดีเหรอ
แค่หน้ามาหน่อยครับ โอเคครับ
อืมถ่ายยังไงอะ
เดี๋ยวสักครู่
ค่ะ มาให้กำลังใจน้องนะคะเด้อ
อันนี้ป้าถอนถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวสักครู่
ฝั่งเราแพนไม่อนุญาตให้ฝั่งคนอื่นที่เราไม่รู้จักถ่ายเนาะป้าถอนแต่ให้ป้าถอนถ่ายให้ช่องบูมน้อยถ่าย
ค่ะ
นั่น
บอกไว้ก่อน
เดี๋ยวนะพี่แพนแป๊บนึงนะ
อะไรเหรอ
อืมจะถ่ายอะไร
วิดีโอ
ถ่ายเลยเหรอ
อ่ะ วิดีโอเลยเดี๋ยวนะพี่แพนแป๊บนึงนะ
ร้อน
ร้อนมาก
โอเคอ่ะกดถ่ายเลย เนี่ยนะเรื่อง
มันจะเอากี่นาทีกันเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ้องไปทุกคนทุกคนนะครับผม
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
วันนี้ อันนี้ทั้งอันอันนี้ไลฟ์แล้วก็คลิปวันนี้ก็ <laughs> บูมแล้วก็พาพี่แพนนะครับมา ที่สภ.นะครับ ถึงสภ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็จะให้พี่แพนไปเนาะ
อืม
ขึ้นไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไปพาน้องแพนเข้าไป
แต่ว่าไม่รู้ว่า
มาถ่ายเลยเดี๋ยวอินเสิร์ต
จะมีเจอใครบ้างนะแต่ว่าเราก็บอกไปแล้วว่าเราจะมาเพราะว่าเมื่อกี้ตำรวจโทรมาหาแพนแล้วแพนก็เลยแจ้งไปแล้วว่าจะถึงเวลาประมาณบ่ายสองอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะมีใครมาบ้างถ้ามาก็ดีก็จะได้เคลียร์กัน ว่าประเด็นไหนข้องใจอะไรยังไงเพราะว่าก็อยากเจอจะได้จะเอายังไงจะได้รู้เรื่องแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรก็ให้เป็นกระบวนการต่อไป โอเคป่ะ ไปได้ยัง
ค่ะ
ไปแล้วนะ
ค่ะปะ
โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุด อินเสิร์ต
พี่หมวยเดี๋ยวพี่หมวยช่วยไปถามเขาด้วยนะถามเขาด้วยว่าถ่ายแพนหรือเปล่าถ้ามีภาพแพนหลุดไปอ่ะแพนจะฟ้องพี่หมวยบอกเขาด้วยนะเพราะว่าแพนไม่ได้อนุญาตให้เขาถ่ายแพน
สวัสดีพี่สุรพงศ์นะครับสวัสดีพี่น้องเอ็มพีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
คุยกันก่อน
ค่ะ อ๋อสัมภาษณ์เรื่อง อ๋อแค่นี้เนาะ ค่ะ
ลงมาจะรถ
ไม่มีหรอก
อ่ะเอออีกนะ
อืม
ถ่ายคลิปไป
ไม่ยังไม่ถ่าย
ค่ะ
อ่ะถ่ายต่อเลยใช่ไหม
เออ อยู่มาเป็นกำลังใจให้น้องแพน
เจอละ
น้องแพน
เขาเตรียมเอกสารกันอยู่
พระพุทธชินราชนะนะ เออ เออ
อันนี้ถ่ายอยู่
อยู่สภ.
นี่เราต้องถ่ายตลอดเวลาเลย
คนไม่ได้ไลฟ์สดเด้อ
อยู่นะมูข้างใน
เออ
อะไรนะ
มากับบุมน้อยกับเบาทิน
ก็ไม่ได้
ก็จะถ้ามีอะไรก็จะเคลียร์กันข้างนอกไหมล่ะ
อืม อืม สวย
ไม่เข้าไปได้นี่แต่ว่าคือมันจะมีห้องแยกอีกห้องหนึ่งอยู่ข้างใน
ฮะ อืม อืม
นักข่าวกำลังมาน้องบูมใช่ไหมครับ
ฮะ
นักข่าวกำลังมาใช่ไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวโทรบอกพี่โจ อันนี้ก็มี อันนี้พี่แพนมาผม
คือแพนมาคนเดียวเพราะว่าแค่มารับทราบข้อกล่าวหานะคะยังไม่ได้มีการส่งฟ้องนะคะทนายก็เลยยังไม่จำเป็นต้องมาอีกอย่างแพนยังไม่อยากให้ทนายแพนมาเพราะว่าคือทนายแพนไม่ใช่คนในโซเชียลแล้วก็
ช่องวันก็มา
พอดีนักข่าวมาแล้ว
ไม่อยากให้มีคนในโซเชียลเอา ไปก้าวล่วงทนายส่วนตัวของแพนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็รู้อยู่เนาะมันสาดเสียกันสกปรกก็เลยคิดว่าเออในเมื่อวันนี้มันเรื่องแค่นี้เองอะไรเงี้ยมาเองก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบพกทนายมาด้วยแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงขั้นตอนของศาลหรืออะไรเงี้ยก็ ก็ทนายก็ต้องมาแต่ว่าวันนี้แค่มารับทราบข้อกล่าวหาครั้งแรกก็เลย
ใช่ หมวย หมวย
มาได้สบายสบาย
ไลฟ์สดอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำคลิป นักข่าวมาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น็อตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นักข่าวมาแล้วนะครับอันนี้ถ่ายนักข่าวได้ไหมครับ
ถ่ายนักข่าวได้ปะคะ
ขออนุญาตถ่ายนักข่าวนะครับ
จะขออนุญาตถ่ายนักข่าวนะก็
อ่านักข่าวมาแล้วครับช่องวันก็มาแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะนะ ค่ะนี่ค่ะ
ทีนี้พี่แดงก็
โอ้ย
อ่าเกียรติผมด้วยพระพุทธชินราช
ร้อน
ร้อน
นะครับ
ไม่ใช่พงพระพุทธชินราชอีกแล้ว
อ๋ออ๋อแบน อ๋อแบนพี่แบนเฮ้ยเกือบเลย
เดี๋ยวเขาก็หาว่าวัดฟ้องฉันบ้านี่
ไอ้
เดี๋ยวฉันก็กลายเป็นมิจฉาชีพแอบอ้างลวงโลกพอดีไม่ใช่
เงือดไหล
หมิ่นประมาทโอ้ย
เอาขอโทษด้วย หมิ่นประมาท
มา บูมน้อยนี่พากันตลกกันนะบูมน้อย
หมิ่นประมาทหมิ่นประมาทนะครับวันนี้ครับ ไลฟ์สดครับพี่ตุ้ยครับพี่บูมขอบคุณนะครับ
ค่ะดีค่ะ
อันนี้นักข่าวเข้ามาแล้วนะครับ
ชอบชอบคำหนึ่งของช่องแม่โหระพาแล้วค่ะแม่โหระพาถามแทนคดีอะไรนะลูกอ๋อคดีหมิ่นหมา อันนี้แพนไม่ได้พูดนะแม่โหระพาพูด
พี่สวัสดีครับ
อ่านี่
ขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ช่องวันมาแล้วนะครับช่องวันเข้ามานะครับสวัสดีทุกสาวนาครับผม ฝากไปอีกแล้วสวัสดีพี่หน่อย
ค่ะดีค่ะ เราก็รออยู่ข้างหน้าก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับวันนี้ก็อยู่ของ
ค่ะมาเป็นกำลังใจให้น้องแพนนะคะ
ได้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 
ว่าลุงวันนี้
ไม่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 ได้กลัว
นี่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะ
กลัวอะไรแต่ว่าแค่จะ
ไอ้เขาเรียก
อ๋อผู้จัดการก็มาแล้วนะคะเต็มทีมแล้วบัดนี้ค่ะ
คนแจ้ง คนแจ้งที่แทน อันนี้เจ้าตัวก็มานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทางทนายก็มา
มาพี่ก็มาพี่ติก็มาบอก